สวัสดีค่ะทุกคน มากินหมูกระทะกับแพรและคริสกันค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของเราด้วยนะคะ คลิปนี้เราถ่ายตอนไปแคมปิ้งงานวันเกิดของเรานะคะเพื่อนๆ พอดีเราบอกแฟนว่าปีนี้เราอยากทำอะไรเรียบๆง่ายๆ เราอยากกินหมูกระทะ แต่รู้สึกว่าคนที่จะชอบหมูกระทะและ enjoy มากกว่าเราก็คือสามีนะคะ ดูจากสีหน้า แล้วตอนที่เรากำลังถ่ายวิดีโออยู่และกินหมูกระทะคือฝนตกแรงมากค่ะเพื่อนๆ คือมันได้บรรยากาศมาก อากาศดี หมูกระทะก็อร่อยเข้าไปอีก คือฟินสุดๆ กินหมูกระทะไปก็คุยกันไปถามสารทุกข์สุขดิบ คือมันเป็นความสุขที่เล็กๆน้อยๆค่ะที่เงินซื้อไม่ได้ แค่นี้ก็มีความสุขที่สุดแล้วนะคะสำหรับวันเกิดปีนี้ ที่เห็นพี่คริสกำลังจับผักสลัดอยู่นั่นนะคะ คือเขากำลังจะทำเหมือนห่อผักนะคะ ห่อสลัด ก็คือเขาก็จะใส่ชีสลงไป อันนี้เป็นสูตรมาจากเพื่อนนะคะ แล้วก็มีหัวไชเท้าดองค่ะ แล้วก็มีชีส แล้วเขาก็จะใส่น้ำจิ้ม ใส่หมู รวมกัน คือมันเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ส่วนเราจะเน้นเนื้ออย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบกินผักเท่าไหร่ คนข้างๆนี่คือกินเก่ง ห่อผักเก่งมากนะคะ ดูหน้าตาฟินมาก เราถามนางว่าอร่อยไหม นางตอบมาว่าแซ่บมาก หลายคนอาจจะสงสัยว่าแฟนเราพูดภาษาไทยได้บ้างไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าเราไม่สอนนะคะ เราสอนค่ะ แต่เขาจำไม่ได้เพราะเขาบอกว่ามันยาก <laughs> จำได้แค่คำพื้นฐานนะคะ อย่างเช่นว่า สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ เหมือนเวลาเขาหิวข้าวเขาก็จะบอกแพรว่า พี่น้องแพร พี่คริสหิวข้าว หลังจากที่เราเห็นนางห่อสลัดไปหลายรอบมาก เราเลยอยากลองบ้างนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยลองห่อบ้าง ปรากฏว่า ไม่ใช่มือโปรเหมือนนางนะคะ ห่อไม่เป็น เลอะเทอะมากค่ะ ดูของนางและของเรา ต่างกันมาก ของเรารกรุงรังมาก ของนางดูเรียบร้อยมากเลยค่ะ Cheers ค่ะพี่คริส เต็มปากเต็มคำมากค่ะ ปกติเราไม่ค่อยชอบกินผักนะคะ แต่พอเอามาห่อแบบนี้เราว่ามันอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง จังหวะนี้เราไม่ไหวจริงๆค่ะเพื่อนๆ เลยต้องเดินออกไปล้างมือ แต่คุณเขาก็ดำเนินการกินต่อไปนะคะ ยังห่อผักต่อไปค่ะ <laughs> อยากจะบอกว่าเราใช้ตะเกียบ2อันนะคะเพื่อนๆ อันนึงเอาไว้กินตอนสุก อีกอันนึงเราเอาไว้ตอน คีบหมูที่มันยังดิบอยู่ค่ะ เราไม่ได้ใช้ปนกันนะคะ นี่คือเราสองคนกินกันมาประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ จนตอนนี้เราเริ่มจะไม่ไหวแล้ว อิ่มมาก สองคนยังสู้ไหวนะคะ ไม่หมดไม่เลิกค่ะ โดนพูดแกล้งอีกตามเคยค่ะ เหมือนเป็นคนมุมมามมาก <laughs> เกือบสำลักค่ะ หลังจากที่นางแกล้งเราสำเร็จ นางก็บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ หมูกระทะยังเหลืออีกเยอะ ไม่ต้องรีบ <laughs> คนเราขอตัดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย